สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะ ของชาวธาตุต่างๆ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ สามสถานะเหมือนเดิมนะคะ ใครชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรื่องราวที่เปิดขึ้นเป็นเรื่องราวโดยกว้างค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
ที่คนโสดชาวธาตุไฟก่อนนะสำหรับชาวธาตุไฟแล้วอะงานเงินสำคัญมากกับชีวิตของคุณนะคะ ในช่วง สิบห้า วันที่เหลืออยู่นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะยุ่งวุ่นวายกับการหาเงินรอเงินก้อนใหญ่อะไรอยู่มากเลยนะ ความรักเนี่ยห่างไกลชีวิตคุณมากเลย ไพ่ของคุณบางคนหมายถึงการอยากจะศึกษาต่อด้วยซ้ำไป อยากจะเรียน อยากจะทำอะไรแบบ คือถ้าเลือกได้อะ ถ้า ถ้ามีความรักเข้ามาฉันของานก่อนแล้วกัน บางคนถ้าตกงานอยู่มีงานเข้ามาในช่วงนี้เนี่ย อะไรก็ตามไม่สนใจเลยนะคะ แล้วก็ไพ่มีไพ่ของความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ ขัดแย้งในที่นี้คืออะไร คนเก่าๆ คนเดิมๆจะกลับมาค่ะ คนที่เคยทำให้คุณเสียใจนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นคนคุยแฟนเก่าหรือใครก็ตามเพื่อนเก่าก็ตามนะคะ เข้ามาทำให้เรารู้สึกปวดหัวอีกครั้ง ตัวคุณเองคุยได้นะคะ เพราะว่าคุณอยากได้อะไรบางอย่างจากคนคนนี้ อย่างเช่นคำปรึกษาดีๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะในช่วงเวลานี้บางทีแล้วการที่เราได้คำปรึกษาจากคนหลายๆกลุ่มเนี่ยมันอาจจะดีสำหรับเราในการพัฒนาการงาน การหาเงินของเรานะคะ ไพ่ของคุณนะ ตุ๊กบอกเลยว่าคุณเป็นคนไม่คิดอะไรเลย คุณคิดแต่เรื่องงานอย่างเดียว คิดแต่เรื่องเงินอย่างเดียว แล้วที่สำคัญนะ คุณจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นด้วยซ้ำไปนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ฉุนเฉียวเป็นพิเศษ เพราะว่าการทำอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดนะคะ ใครที่เข้ามาเป็นความรักที่เข้ามานะ ตุ๊กบอกเลยนะ คุณมองไม่เห็นค่าเขาเลยค่ะ คุณจะแบบว่า โอ้ย เออ อย่าเพิ่งมาตอนนี้แล้วกัน ฉันยุ่งอยู่ นู่นนี่นั่นนะคะ หรือ แต่ว่าส่วนใหญ่เห็นนะ เห็นเป็นคนเก่าๆอะค่ะ เข้ามาวนเวียนสบายดีไหม ทำอะไรอยู่ แต่คุณจะแบบว่าเบ้ปากมองบนแล้วบอกว่าจะเข้ามาถามให้ได้เพื่ออะไรยุ่งอยู่ ยังไม่มีเวลาคุย แต่ว่าคุณก็ไม่ถึงขนาดที่จะแบบว่าต่อว่านะ แต่คุณก็แบบมีคุยบ้าง แต่ว่าคือไม่ได้อะไรกับคนคนนี้เลยนะ ความรักสำหรับชาวธาตุไฟในคนโสดเนี่ย ตุ๊กบอกเลยว่า แทบจะไม่ได้อยู่ในหัวสมองเลยนะคะ อย่างนั้นขอดูหน่อยค่ะ ขอดู Romance Angel หน่อยค่ะ นี่เห็นไหม ไพ่ชัดเจนมากเลยค่ะ ฉันสนใจในเรื่องการงาน การเงิน สิ่งต่างๆในชีวิตฉันมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครจะเข้ามาก็ตาม ขอให้ชะลอไว้ก่อนค่ะ ความรักค่อยมาปีหน้าแล้วกันนะ ปีนี้ฉันขอทำงาน ขอเก็บเงิน ฉันคาดหวังจะซื้ออะไรอยู่ ฉันอยากมีเงินเจ็บ ฉันได้เงินก็อยากได้เงินก้อนโต ก็เลยไม่ได้คิดอะไรตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือคนรับคนค่ะ
โสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ นิยามความรักของคุณคือรักไร้ขีดจำกัดนะคะ ไม่มีนิยามคำจำกัดความว่าเราคืออะไร เราคือใคร ความสัมพันธ์เราเป็นแบบไหนนะคะ เป็นความรักที่อิสระมากๆ ปล่อยวางมากๆ สำหรับบางคนนะคะ คุณรู้ดีค่ะ บางคนเนี่ยคบคนไกลชาวต่างชาติต่างภาษาได้คุยกันมีความสุขกันเนี่ย เอ่อแค่นี้ก็พออยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วว่าในอนาคตการที่จะเจอกันจะจะได้ลงเอยกันมันคงยาก เป็นเรื่องของการ take care ดูแลหัวใจกันไปค่ะคบกันแบบว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรกับตรงนี้ เขาดูแลเราเราดูแลเขา การดูแลของเราสองคนอาจจะเป็นหมายถึงการส่งของขวัญให้กันการเขาเรียกว่าการที่เราคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติดีๆต่อกัน การเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกัน หรือเป็นแม้กระทั่งที่ระบายความทุกข์และความสุขร่วมกันนะคะ ไพ่ของคุณน่ะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตุ๊กคิดว่ามันเป็นความรักที่มันฉลาดมากๆนะ เพราะบางทีแล้วเราคบรักใครชอบใคร บางทีถ้ามันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะลงเอยต่อกันน่ะ มันอาจจะหมายถึงว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องคาดหวังกับความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วกับคนคนนี้มันเป็นคนที่ เขาเรียกว่าตัวคุณเองอ่ะ ก็ไปไปมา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 หายหายอะไรอย่างเงี้ยกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว คุณก็เลยเข้าใจได้ว่า เอ้ย มันมันก็คงแค่นี้แหละ ความสัมพันธ์เราจะไปคาดหวังอะไรมากไปกว่านี้ก็คง อืมเหนื่อยเปล่าๆนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ของคุณจะเป็นไพ่ของคนที่ปิดตาข้างหนึ่งค่ะ เวลาใครพูดกับคุณว่า เอ้ย คนคนนี้แฟนคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ย คุณก็จะบอกเลยว่า โอ้ย คนคุยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอะไรเงี้ย เหมือนเป็นคนที่ปรงได้นะ ตุกว่าตัวคุณน่าจะปรงได้นะ หรืออาจจะเป็นเพราะจริงๆแล้วสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบางคนก็เรียกได้ว่าคนโสดอะนะ คุณอาจจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ได้นะคะ แล้วก็คุณก็เข้าใจได้ว่าเออบางทีไอ้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ย มันก็ มันไม่จำเป็นอะที่เราจะต้อง เขาเรียกว่าที่เราจะต้องคิดว่ามันจะต้อง เป็นแฟนกันอย่างเดียวอะเออเราเป็นคนที่เรารู้กันอยู่สองคนก็ได้นะคะ อย่างนั้นขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ ไพ่ Romance Angel ให้ It is safe for you to love ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ที่ตรงนี้มันก็เป็นที่ที่มีความสุขนะ แม้มันจะยังไม่มี commitment หรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าคนสองคนเนี่ยคุยกันแล้วมันเข้าใจ ซึ่งตุ๊กว่ามันดีกว่าคนที่บางทีเป็นแฟนกันแล้วแล้วคุยกันไม่เข้าใจอีกนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคุยกันเข้าใจ เราปรับความเข้าใจกันได้ เรามีความคิดเห็นที่ตรงกัน มันก็เหมือนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แล้วหรือก็ไม่ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ว่าเป็นคนที่เรารู้อยู่ว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันพิเศษต่อกันมากกว่าคำว่าเพื่อนนะอะไรแบบนี้ค่ะ ก็แค่รอวันที่เราจะเจอกันเท่านั้นเองนะคะ บางทีแล้วเนี่ย บทสรุปบทสุดท้ายของคุณสองคนมันอาจจะหมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติคุณคบกันแบบห่างไกลอะแล้วเราได้เจอกันมันอาจจะหมายถึงความรักของเรามันคอมพลีทมากยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะก็คือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับคนมีคู่ชาวธาตุไฟนะคะตุ๊กคิดว่าเป็นนิยามของเอ่อคนเก่าที่
ท้ายแล้ว
move on จากเราไม่ได้มากกว่านะคะไพ่ของคุณเป็นปีของการที่ เหลือ สิบห้า วันสุดท้ายเป็นการได้ตามความฝันค่ะ คุณจะมานั่งโจทย์ว่าคุณยังไม่ได้ทำอะไรนะในปี หกสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักตุ๊กคิดว่าคุณไม่ค่อยจะแยแสกับมันสักเท่าไหร่ สำหรับบางคนเนี่ยเขาเรียกว่า
มีเกณฑ์ของการที่จะจบความสัมพันธ์กับแฟนของตัวเอง แล้วก็ไปทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ หรือเห็นค่าของความสัมพันธ์มันน้อยลงเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นด้วย มันก็เป็นไปได้นะคะ มันเป็นนิยามของคนที่ พอ ถึงเวลาที่เราเริ่มที่อยากจะตัดใจหรือเทจากความสัมพันธ์เราก็ ไป ค้นหาตัวเราเองเนี่ยเราก็จะค้นพบได้ว่าตัวเขาเองเป็นคนที่ขาดเราไม่ได้ขึ้นมาจริงๆซะงั้นเลยนะคะประมาณนั้นไพ่ของเราเลยเหมือนยังคาราคาซัง move on แบบถาวรไม่ได้ยังจบไม่ได้หรืออะไรแบบนี้ค่ะมันจะยังอยู่วนเวียนแบบนี้เห็นชาวราศีพฤษภนะคะชาวธาตุดินชาวธาตุน้ำชาวราศีกรกฎนะคะหรือจะเป็นใครก็ได้แต่ว่าล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ เอ่อ อยู่ในชีวิตเราแล้วทำให้เรา ก้าวขาออกไปจาก สิ่งที่เราต้องการจริงๆไม่ได้บางทีมันหมายถึงภาระหน้าที่หรืออะไรบางอย่างที่เรายังต้องช่วยเหลือเขาทำให้เขาอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าเราไม่ช่วยเหลือเขาเขาก็จะอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยหรือบางคนหมายถึงขนาดมีในถึงเรื่องที่ว่าถ้ามีมือที่สามเข้ามาเขาเป็นฝ่ายที่ตอนแรกอยากจะเทเราไปเองเนี่ยแต่พอสุดท้ายกลายเป็นเราที่มีความรู้สึกว่าโอเคเรายอมทุกอย่างแล้วเราจะเป็นฝ่ายไปมันกลับเป็นเขาที่อยากจะได้เรากลับคืนมาแล้วยอมที่จะจบความสัมพันธ์กับคนเก่าอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะไพ่เราเหมือนเป็นไพ่ของคนที่ แม้จะเหลือแค่สิบห้าวันสุดท้ายของปีก็ไม่สามารถที่จะเลือกอะไรได้เพื่อความสุขของชีวิตของตัวเราเองอะทุกอย่างเหมือนเราจะต้องเป็นผู้ให้แล้วทำอะไรตามใจอีกฝ่ายหนึ่งเสมอณตอนนี้บางทีแล้วความคิดเราถามว่ามันเปลี่ยนไหมตุกว่ามันก็ยังไม่เปลี่ยนแต่ว่าเราเริ่มรู้สึกเราอยากทำอะไรให้ตัวเองมากขึ้นมากกว่านะคะมองหาความสุขที่แท้จริงหรืออะไรก็ตามคุณอยากได้ใครสักคนที่เขา รักคุณจริงๆช่วยเหลือคุณจริงๆนะคะประมาณนี้เลยนะคะไพ่ไพ่ของคุณจริงๆแล้วมันเป็นไพ่ของคนที่จริงๆอ่ะตุ๊กมีความรู้สึกว่าสงสารชาวธาตุไฟคนมีคู่นะมันเหมือนกับบางทีแล้วเราเหมือนถูกบังคับให้อยู่ในในจุดที่เราไม่สามารถเลือกหรือตัดสินใจอะไรได้ เออหรือพอถึงเวลาที่เรายอมแพ้ต่อโชคชะตาหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าทุกคนกลับมาบอกให้เราเนี่ยเปลี่ยนความคิดเราสมัยอะทั้งๆที่จริงๆเนี่ยเราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มในการทำอะไรเลยสักอย่างทำไมเราต้องเป็นฝ่ายที่จะให้อภัยคนของเราเสมออะไรอย่างเงี้ยนะคะเออปีนี้ก็ยัง ปีหน้ามันน่าจะดีนะอืม อย่างนั้นขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยนะคะ Worth waiting for ค่ะ รออีกสักนิดค่ะ อย่างที่บอกว่าปีหน้ามันอาจจะดีนะ ตุ๊กอยากให้คุณ อะไรก็ตามในปีหน้ามันอาจจะเป็นปีที่โอเคสำหรับเรานะคะ ความสุข ความทุกข์นะคะ ความทุกข์มันจะหมดไป ความสุขมันจะเพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้นะคะ อะไรที่ยอมได้ก็ยอม อะไรที่ยอมไม่ได้ก็ก็ไม่ต้องยอมอะค่ะ ก็ต้องต้องสู้บ้างนะคะ ต้องพูดมีปากมีเสียงบ้างเนี่ย มันจะดีกว่าความ กับตัวคุณมากกว่านะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดค่ะของชาวธาตุไฟ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ